โอ้วันนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหน่อไม้นะคะ
ตาม
มีแกงหน่อไม้
ตามฤดูกาล
มีซุปหน่อไม้ แล้วก็มีต้มหน่อไม้ หน่อไม้ต้มปาดขิง
ขิงป่าจ้าขิงป่า
ขิงไหนไหนไหน ขิงขิงป่านะคะป้าที่โตมีอาหารป่า
เป็นของแก้มกับซุปหน่อไม้
เออ เอาไว้กับแกล้มกินเครื่องคลีเครื่องเคียงกินกับซุปหน่อไม้นะคะ ว้าว โอ้โห ทางนี้คุณครูก็กำลังสอนนักเรียน ว้าว ทางนี้ก็ทางครัวก็กำลังเตรียมอาหารป้าติโท ดีจังเลยนะคะ นี่คือคือความรักความอบอุ่นตามประสาบ้านเรานะคะคริสตจักรเราก็จะ เป็นแบบนี้สนุกสนานเฮฮาบางทีก็มีคนเยอะนะคะ บางทีเด็กๆก็เยอะ แต่บางวันเด็กก็ไม่เยอะ ก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของ ที่นี่นะคะของที่บ้านเรานะคะ